สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผมเช้าวันที่30มีนาคม2566ครับผม อีก2มือครับผมมืออื่น31มือฮื้อวันที่1เลขออกครับผม นะครับกับจอมือจอเว้นเข้ามาแล้วครับผมคลิปนี้แอดมีแนวทางตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของเจนาง3ล้านครับผมนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขของเจนาง3ล้านเนาะกะ เขาแต่เลขวิ่งครับเขาแต่เลขวิ่งนะครับแต่ว่าจังไดก็น่าติดตามคือเก่าครับผม ลองเบิ่งว่างวดที่ผ่านมานี่เลขจับคู่หลุดแล้วนะครับเลขวิ่งยังเข้าอยู่นะครับงวดนี้ สิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวไป รับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผมนะครับ จังไดก็ฝากเนาะครับเนาะ ฟังแล้วถูกอกถูกใจจังไดนะครับแอดก็ฝากเป็นกำลังใจครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ซอยกันคอมเมนต์เข้ามาหลายๆครับผมนะครับ ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
จ้าแม่สิให้มาเอาแนวทางแล้วเอาลูกกันใส่เสียสีเหลืองๆแม่เด้อขึ้นเด้อ
ครับผมแม่ครับ <laughs> โอ้
อันละเพราะว่าแม่ค่ายายอยู่โรงพยาบาลนะเพราะมันสิยุงเจ้ายายออกมามื้อนี้เจ้าไว้จะไปขอนแก่นยายป่วย
ครับ
ก็สิโทรนำนะเพราะว่ามันนี่จักหน่อยแล้วออกโรงพยาบาลมันสิยากไปเรียนเอายาอย่างนั้นนะ
อ๋อครับผมแม่นั่งกินข้าวไปเหรอครับนี่กินข้าวง่ายไป
กินแล้วแม่กินอยู่มันตินกินบ่ยากดอกแม่น่ะ
อ๋อ
เอาแต่ใครโทรกลับไปนั่งมัดเติมอัพโหลดเอซี่โทร มาให้เด้หนาวสันละน่ะ
ครับผมครับ
เตรียมอัดเลยเอาลูกเสียเหลียงเด้อลงบัดนี้เด้อ
รูปเสียเหลืองๆบอกครับแม่ส่งมาให้ไหมบอกครับ
น่ะส่งมาให้เพราะว่า มันบ่มีซองใดใดที่ได้แต่โตกับเบิกทรัพย์คนนี้
ครับแม่ครับ
เอาซันเดอร์ไปตั้งกันแล้วอัดมาหาแม่อ่ะ
ตั้งแล้วนี่แม่ตั้งกล้องแล้วนี่ครับ
ตั้งแล้วบอกเอาจ้ะ
ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อัดแล้วเรียบร้อยพร้อม
อัดเอานั่นล่ะแม่ก็เลยโทรมาให้อัน แนวทางไปฝาก FC คนมีโชคเอ้ยเพิ่นก็โทรเข้ามาหลายว่าสิได้ลงทองบ่ตอนแรกแม่ก็ว่าสิบ่ลงเพราะว่าคนป่วยแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็เลยสิเอาเพิ่นออกมาเดี๋ยวออกมาไว้สีบุญเลี้ยงเฮาไปละจังจะไปขอนแก่นต่อ
ครับ ครับ อ๋อ
แม่ก็เลยฟ้าวมาเอานั่นล่ะ แนวทางของแม่มันก็บ่หลายตัวเด้คนมีโชค
ครับผมแต่
มันก็น้อยตัว
ครับแม่ งวดวงหนึงนี่เพิ่นได้ย่ำโค้งสุดท้ายมือออกมาบ่เนาะครับผม
บ่ดีแต่ว่า ซุ่มอยู่ในไล่กลุ่มแม่สายวิ่งเขาเจ้าได้เบิดทุกคนทั้งบนทั้งล่าง
บ่
เขาเจ้าได้หลายเลขวิ่งอ่ะ
มันเข้าเลขติดเนาะเลขติดแม่ให้มา3ตัวงวดวังหันแหม
เลขติดแม่นล่ะเขาเอิ้นว่าตัวเลขวิ่งเพียงแต่แม่บ่ฟันให้ได้คนมีโชค
ครับ
มันเป็นเลขของแม่โดยตรงแล้วพอเลขเขานี่สิบ่มีหลุดเลย
ครับ
ต้องมาให้เห็นอยู่ตัวนึงบ่ล่างกับบุญของเขาน่ะ
ครับผม
นั่นล่ะมันก็ต้องมีแบบนั้นของเขาพอเขาออกมาแล้ว
อืม
สิมาเห็นผู้นั้นเปลี่ยนอันนี้ผู้นี้เปลี่ยนคือเลขแม่มาแล้วคือมันบ่เปลี่ยนนี่คนมีโซ่มันบ่
ครับแม่แต่ว่าแม่อัน เลขติดนี่ ถ้าเหลือสองตัวนี่ คัดได้บ่ครับ
ครับก็ได้จ้ะเพราะว่าใส่ทุนหลายบอก FC ยังสั่น
บ่ บ่ อืมเพราะ
ใส่ทุนหลายแต่เขาหัดปลาใส่สองตัวคือเก่าคือว่าใส่ทุนหลายแล้วเขาก็บ่กล้ามาให้เฮาของคนก็เอามาแล้วก็บ่วิ่งแบบเนี้ย
บ่ อืม
มันจะเสียเงินเขา
ครับแต่ว่า
มันบอกไปว่าเสียสัตว์ทุ่มเอามาวิ่งเนี่ยเพื่อจะ
ครับ
อันวิ่งยังสิละสิซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ได้มาได้คนมีตกตัดก็ได้แต่บอก FC มันมีค่าใส่จ่ายแม่นบ่ล่ะลูก
ครับ
คือจังสองตัวทุกเที่ยล่ะเขาเศร้าให้แล้วเขาให้ติดมาสามนั่นล่ะคือตัววิ่งของเขาน่ะ
ครับผม
นั่นล่ะเขาสิบอกมาจังซั่น
ครับ
เขาว่าแม่ก็ เคยขอเขาล่ะเขาบ่ให้ดอกเขาว่าบ่ได้ เสียนั่นนั่นนี่ซอยเขาเขาก็เว้าไปเขาย่านเลขเขาดังแม่นล่ะเขาก็บ่กล้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แต่เฮาเอามาแบ่งปัน FC น่ะเอามาแบ่ง ปันกันนะแม่นบ่ลูกมันจะเข้าตลอดเด้
ครับ งวดลงหัน
เลขนี่สิบ่เคยว่าบ่มีเข้าดอก
งวดที่ผ่านมานี่ก็คือมันเข้าเจ็ดเนาะแม่เนาะ
เข้า7กับ3ตารางของแม่มา3กับ8เด้แต่ว่ามันเอาลงซ่องบ่ได้เพราะว่าเขาเสียค่าซ่อง
อ๋อ
เขาทั้ง3ล่าง8บนแล้วเขาให้ฟันนะแม่น่ะฟันอยู่แต่ว่าไปฟันลงใน YouTube มันฟันบ่ได้ลูกมันคนเบิ่งทั่วโลก
ครับ
แต่ FC ก็ต้องเข้าใจแม่แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะคันแม่ฟันตรงๆน่ะคือแม่อยู่นี่สิบ่เลี้ยงบ่ได้
อืม
เพราะเขาขายเขาเศร้าขายเลขเก็บเบิดเดี๋ยวนี้เหลืออยู่แต่มือเดียว
ครับ
พอเลขเกนาง3 ล้านเลขวิ่งเขาก็เบาเขาย่าน คักหลายแต่ก่อนน่ะมันยังบ่ดังเขาก็ยังเอาเด้คนมีโชคนี่แม่ก็ซื้อบ่ได้เด้เลขนี่แม่ต้องโทรไปซื้ออำเภอกุจับพุ่นเด้
ครับผม
นั่นล่ะแม่ก็ไปว่าเด้อมันแม่นเขาเจ้าย่านเพราะว่า ร้านขายเลขสั้นไส้เขาจะเอา1กับ4ไป วิ่งเนี่ยมันได้ล้านหนึ่งกูด่างวดออกที่หนึ่งน่ะเพิ่นให้ เพิ่นโทรมาถามแม่ว่า อันข้างบนฟันจะได้ข้างบนฟัน4หลักร้อยฟัน1หลัก10นะคนมีโชค
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เป็นคนเล่นวิ่งอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเขาเจ้าก็ได้แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บ่มันได้แล้วว่ามันก็มีปัญหาขึ้นต้นตัวแม่ก็บ่ทันได้ย้ายร้านแล้ว
<laughs> อา
พอร้านแม่มันร้านใหญ่เนาะมันร้านน้อยๆเด้
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังแม่ ครับ
นั่นล่ะแม่ก็เลยบอกว่าให้เป็นเลขติดนะผู้ใดสิสามารถเอาไปวิ่งก็ไปวิ่งโลด
ครับ
ส่วนมากมันสิเป็นบุญนี่เลขแม่ถ้ากันจำไว้เด้อ
ครับ
พากันเบิ่งเลยนั่นล่ะมันสิเป็นบุญ
อืม
ก็บอก FC เพิ่นนั่นล่ะก็ได้คันได้ก็ซอยเสบียงคันบ่ได้แล้วก็แล้วเพราะว่าเพิ่นปูยังบ่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันบ่แม่นวิหารหลังน้อยๆดิ มันหลังใหญ่คือหยังก็ซอยเพิ่นว่ามันก็โทรมาอยู่ปู่อยู่วัดป่าเดี๋ยว หนูจะเอาเลขลง YouTube อีดอกปู่ก็เลยว่าพี่พอได้ซอยค่าสร้างค่าหยังเพิ่นแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นมีกระเบียงเฮาก็ซอยค่าสร้างบัดนี้น่ะเพิ่นมีโชค
ครับผม
เอา เขียนเลขติดคนมีโชคเอ้ย
ครับผม
127
127ครับผม
จะจับคู่สิมี18
ครับ
75
ครับ
76
ครับผม
24
ครับ
นั่นล่ะเลขนี่ล่ะตัวมันติดมาน่ะ3ตัวน่ะคือบอก FC เลยวิ่งเลยบ่ต้องมาขอเลขวิ่งนะแม่นางเพราะว่าแม่นางค่าคนป่วย
ครับ
มันบ่มีไอ้สิได้รับโทรศัพท์คันโทรมาน่ะไอ้ให้กดเบิ่ง กดรอคนมีโชคก็สิมี2ช่องเท่านั้นที่สิได้ลงแม่น่ะ นั่นล่ะคันผู้ใดยังชื่นชอบเลขที่นาง3
อืม
ล้านอยู่ก็ให้กดรอคนมีโชค
ครับผม
นั่นล่ะคันผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านไป
ครับ
ล่ะคันคนมีโชคเอาเบอร์โทรแม่น่ะขึ้นโลดเพราะว่าแม่ก็เฮ็ดวิหารคือเก่าแม่นล่ะ
ครับเลยครับ
มันบ่ทันได้เลี้ยวง่ายดอกคนสร้างมาตั้งแต่น้องแพรอยู่ชั้นป.2เดี๋ยวนี้น้องแพร35 ปีแล้ว
อื
ลูกสาวแม่นางน่ะ
ม
ก็ยังบ่เลี้ยวอยู่วิหารน่ะใช่ว่า
ปาดโธ่เป็นตาหลังใหญ่แต่ละแม่
ว้ายหลังเนี่ยจะไปย่านบนตัว
ครับ
แม่ไปแล้ว แม่ว่าสิเมียบ้านอยู่สิเป่าเอกสารยายตื้อเจ้าเพิ่นไปโรงพยาบาลขอนแก่น
ครับ
ก็เลยให้ล่อให้เลขออกตรงใจ เลขมันสิเข้าแล้วล่ะเพิ่นมีสุขแม่ฝันดีดีเด้
ครับผม
นั่นล่ะมันก็เป็นจังซั่น
โอ้แม่ แม่แม่ แม่เสี่ยงบ่ครับแม่เสี่ยงเลขบ่คือจังไดคือฝันดี
เว้าฟัง มื้อแรกโอ้ยขนคิงแม่ลูก
<laughs>
แม่เอาเลข6776กับ75มาเสี่ยง
ครับ
วันนี้ แม่หลุดฝันว่าแม่ไปกินโต๊ะกินกับน้องแพ้
ครับ
วันนี้ไปกินโต๊ะกินกับลูกเอ้าโต๊ะกินยังคือมีปลาคอน่ะลูกว่าซั่น โอ้บ่กินนี่มันหลายว่าซั่นเอากินตัวแม่ก็จะสั่งไม่แล้วว่าซั่น ลูกก็เลยว่ามากินแล้วก็เจ้าสั่งมาอายเขาเจ้าแม่ก็เลยได้กินบัดเนี้ย
อืม ครับ
บัดนี้ มื้อคืนจะเอาย้ายไปโรงพยาบาลกูจับคนนี่ล่ะ แม่เลยมานอนฝันอยู่ ร้านแม่เลยฝันว่า เขาลูกน้อยมาให้พระคนมีโชค
ครับ
ใช่แม่ตีจังไรก็เอาลูกน้อยมากัดว่าแม่นลีกแม่เขาบ่
อื เขาเอาลงหน่อยมาให้ติ
นั่นแหละพ่อแม่ก็ได้มาแต่โดดแล้วนี่แม่มากันมากวางเขาบ่ท่านให้แม่ไปลงช่องกับบ่ท่านลงได้ดิ
ครับ
ถ้ามันบ่มา24คือมันสิมา18นะ ถ้ามันบ่มา18คือมันสิยิงใส่76ตารางโลดดิคนมีโชคแต่ส่วนมากเลขแม่มันเป็นบนเด้อ
ครับ
นั่นล่ะคนมีโชคก็บอกว่า บนล่าง
ครับ
กลับพร้อมบ่แม่นว่าเลขน้อยตัวไปจำหาแล้วมันบ่ถือมันถืออยู่แล้วลูกเลขจังไดมันก็ถือภายใน3ตัวภายเอาไปวิ่งก็ไปวิ่งแล้วเขาเอิ้นเลขติดซื่อๆแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะคนมีโชคกับบอก FC จังซั่น
อืม
แล้วก็เบิ่งแล้วก็โทรหาคนมีโชคบอกว่า จะโทรหาเพิ่นเถอะเด้อเพิ่นยากนำแม่เพิ่นป่วยคนมีโชควางสิเด้อพ่อแม่นางบ่มีเวลาสิรับโทรศัพท์
ครับผมครับ
เพิ่นอยู่โรงพยาบาลแล้วแม่ก็ประคองแม่พ่อแม่เฒ่าแล้วแม่ได้77ปีแล้วคนมีโชค
อ๋อ77มันบ่ครับ
77เพิ่นว่าสำบายเพิ่นล้มแล้วก็มาโรงพยาบาลกูจับมาส่งเขาอุดรแล้ว แม่แล้วเจ้ามาไว้ศรีบุญเรียกจะไปโรงพยาบาลขอนแก่นหม่องเก่าเพิ่น
ครับผม
ละให้เลขออกเกินเดี๋ยวแม่นางเอาเงินเลขก็เนาะคนมีโชค
ครับ
ให้แม่นางเอาเงินเลขเงินแม่นางกับมีตัวนี้ ในใจของแม่นางคือกันเด้อคนมีโชคเด้อ
ครับตัวไหนล่ะแม่ตัวไหนใจนะ
ในใจนี่ล่ะในใจเราก็โทรมาหลังไม่ก็ได้ดอกเอา
<laughs> โอ้ครับผมครับ
คนมีโชคเอ้ยเอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC มันๆปังๆเด้อได้รวมสร้างวิหารนำกันผู้ใดมากกะจัดขัดกะพานแล้วคนมีโชคเนาะ
ครับผม
โชคดีโชคดี FC คนมีโชคทั้งหลายเด้อจ้าเอาจ้า
ครับขอบคุณแม่หลายๆด้วยครับเด้อ
จ้าจ้าจ้าเอาไปแบ่งปัน
เอาให้ยาย
FC เด้อคนมีโชคจ้าจ้า
ให้ ครับให้ยายเศร้าไวๆครับแม่ครับ
จ้าจ้า